สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่พอดแคสต์นะคะ NSRU Channel ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเฟิร์นนะคะมณพรเขียวทวิค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของศูนย์การให้บริการนะคะทางด้านสุขภาพของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ คือวันนี้เราก็จะเป็นบรรยากาศแบบสบายๆนะคะ พูดคุยกันนะคะ เพื่อที่ให้ทุกท่านได้รับรู้นะคะข่าวสารนะคะ ความคืบหน้าว่าศูนย์การบริการสุขภาพของเราเนี่ยได้ดำเนินการอะไรไปบ้างแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณหมอออมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้คุณหมอออมได้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพทย์จีนสิริกรสกุลยืนยงนะคะ อยู่ตำแหน่งแพทย์แผนจีนประจำศูนย์บริการสุขภาพนี้นะคะ
ค่ะ แล้วคุณหมอค่ะ ตั้งใจว่าตอนที่มาอยู่ที่ศูนย์บริการแห่งนี้ค่ะ เราจะมีการให้บริการทางด้านใดบ้างที่เกี่ยวกับแพทย์แผนจีนค่ะ
ในส่วนของแพทย์แผนจีนนะคะ เราก็จะมีที่ทุกคนรู้จักกันดีเลยค่ะอย่างเช่นฝังเข็ม
ค่ะ อ่า
ครอบแก้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ท่านอาจารย์ก็
ใช่
ท่านอาจารย์หลายๆคนนี้รู้สึกว่าจะชอบมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีคนมาถามบ่อยเลยค่ะว่าอยากให้เปิดเร็วๆแล้ว
ใช่ไหมคะ แล้วก็เราได้ทราบกันอยู่แล้วว่าช่วงนี้อยู่ของช่วงของการกำลังก่อสร้างดำเนินงานนะคะ
ดำเนินงานก่อสร้าง
ว่าในแต่ละชั้นจะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แต่ในชั้นที่หนึ่งค่ะ เราได้เสร็จสิ้นสำหรับโครงสร้างในการทำงานของศูนย์บริการสุขภาพที่แห่งนี้แล้วค่ะ คาดว่าในชั้นที่หนึ่งนี้ค่ะ เราจะเป็นการบริการทางด้านใดบ้างค่ะ
ในส่วนของชั้นที่หนึ่งใช่ไหมคะ เราก็จะมีเปิดให้บริการแพทย์ทางเลือก
ค่ะ
แล้วก็มีการให้บริการแพทย์แผนปัจจุบันด้วยค่ะ
ค่ะ
ที่คิดไว้ก็คือมีการเปิดแพทย์แผนไทย
อืม
ที่มีการนวดการอบสมุนไพรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แพทย์แผนจีนของหมอเองด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีส่วนของแพทย์แผนปัจจุบันอาจจะให้บริการที่เกี่ยวกับรักษาแบบทำแผลอะไรอย่างนี้ให้จ่ายยาแผนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นโรคทั่วไปที่ไม่ได้ต้องใช้
ทำแผล อ๋อใช่ค่ะ ไม่ต้องใช้ผลแลบอาค่ะ
อ่าผลแลบหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นศูนย์บริการอีกหนึ่งที่ที่อาจจะเปิดขึ้นในอนาคตนะคะ
ใช่ค่ะ
จะได้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของผู้ที่เข้ามารับการบริการนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของคุณหมอออมค่ะ เป็นแพทย์แผนจีนอยู่แล้ว รักษาในเรื่องของแพทย์แผนจีนค่ะ เราฝังเข็ม เราทางด้านคุณหมอเนี่ยค่ะ ได้เรียนจบทางด้านอะไรมาคะ
จบแพทย์แผนจีน
โดยตรงเลย
โดยตรงเลยค่ะ
จากที่ไหนคะ
จากมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
อืมคนที่มารักษาจะได้มีความมั่นใจว่าเราจบมาโดยตรงจริงๆนะคะ
มีใบประกอบวิชาชีพเรียบร้อยแล้วค่ะ
แน่มีใบประกอบวิชาชีพเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นทุกคนมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าถ้าท่านใดจะมาใช้บริการนะคะในเรื่องของแพทย์แผนจีน ไม่ว่าจะเป็นฝังเข็ม
ครอบแก้ว
ครอบแก้วนะคะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ถ้าเราจะเปิดให้บริการค่ะคุณหมอออม คาดว่าเราจะเปิดให้บริการในส่วนของส่วนใดก่อน อาจจะเป็นแพทย์แผนจีนก่อนไหมคะ
ใถ้าในความพร้อมตอนนี้ที่มีหมอนะคะแพทย์แผนจีนจะพร้อมสุดค่ะ
อ่า ค่ะ จะพร้อมที่สุดนะคะแล้วก็
ใช่
คาดว่าจะเป็น ช่วงการให้บริการในช่วงแรกแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นบุคลากรภายในของเราก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะเพื่อแบบเปิดทดลองก่อนนะคะว่าแบบเป็นไง
ได้
feedback เป็นไงชอบอะไรยังไง
อ่าค่ะ
จะได้นำมาปรับปรุงเพื่อไปเปิดให้บริการกับประชาชนทั่วไปต่อไป
ค่ะ ยังไงสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะในเรื่องของศูนย์การให้บริการทางด้านสุขภาพของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะอย่างที่คุณหมอออมได้บอกไปว่าในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะให้ ทดสอบการให้บริการเนาะทดสอบการให้บริการกับท่านอาจารย์บุคลากรภายในมหาวิทยาลัยก่อนนะคะเพื่อที่จะได้ดูระบบ
ทดสอบ ใช
เนาะการทำงานแล้วก็การรับคนว่าวันหนึ่งเราจะรับได้เท่าไหร่นะคะรวมถึงว่าเราจะได้เราจะรับคนจำนวนมากแค่ไหน
่ จะได้วางแผนถูกว่ายังไง
อ่า แพทย์แผนจีนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยที่คนสนใจมากในยุคนี้ ใช่ไหมคะซึ่งเอ่อเดี๋ยวถามหมอออมหน่อยค่ะว่าส่วนใหญ่แล้วปัญหาของคนในเรื่องของสุขภาพที่เขามาหาแพทย์แผนจีนค่ะ
ใช่
ถ้าเป็นพนักงานมหาลัยของเราหรือบุคลากรมหาลัยของเราเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เขาจะมาในเรื่องของสุขภาพทางด้านใดบ้างคะหมอออม
อื ม โอ้ถ้าเป็นในมหาลัยของเรานะคะยอดฮิตติดอันดับหนึ่งเลยเนี่ย
อ่า ที่ถามหมอตลอดเลยว่าเมื่อไหร่หมอจะทำให้สักที
ออฟฟิศซินโดรมเลยค่ะ
ใช่เลยไหมคะส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องของการ
ปวดข้อบ่าไหล่หรือปวดหลังเนี้ยเป็นเยอะแล้วรองลงมาก็อย่างเช่นพวกปวดหัวมีความเครียดใช
อืมไมเกรนใช่ไหมคะ
่
และอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเอ่อเรามาเข้าศูนย์บริการของเราเนี่ยค่ะคุณหมอจะต้องทำเรื่องของการอะไรมากที่สุดคะคือดูแลสุขภาพทางด้านใดมากที่สุด
อย่างแผนจีนเราจะดูเป็นองค์รวมเนี่ยค่ะก็จะวิเคราะห์ว่าสาเหตุต้นเหตุมาจากอะไรแล้วเราก็จะทำการรักษา
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
เราก็อาจจะดูตั้งแต่ว่าเรารักษาใช่ไหมคะแล้วเราก็จะมีส่งเสริมสุขภาพอะไรอย่างป้องกันมีการให้คำแนะนำหรือให้คนไข้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองร่วมด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ การนั่งนานนี่คือก็เกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปัญหาเป็นปัญหาเลยว่าว่าได้
อ่ะเดี๋ยวเรามาทางแพทย์แผนจีนกันไปเลยสมมุติว่าถ้าคนส่วนใหญ่แล้วมาถามในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมค่ะเราจะแก้ไขปัญหาด้วยการ มันจะมีทั้งการฝังเข็มและครอบแก้วอันไหนที่รู้สึกว่าคนจะชอบมากที่สุดคะคุณหมอคะ
จริงๆคนชอบทั้งคู่นะคะ
อืม
แบบฝังเข็มเหมือนเราได้เป็นกล้ามเนื้อชั้นลึกแต่ว่าครอบแก้วเราจะแบบรู้สึกผ่อนคลายเพราะมันอยู่กล้ามเนื้อ
อืม ข้างบน
ต้นๆข้างบน
ค่ะ
แล้วมันเหมือนเห็นผลกว่ามันมีพอครอบแก้วมันจะอุ่นๆอะไรเงี้ยคนจะชอบรู้สึกผ่อนคลาย
อืม หายปวดผ่อนคลายส่วนใหญ่ที่เจอส่วนใหญ่ที่คุณหมอเจอจะเป็นยังไงคะ
ถ้าเป็น เป็นเรื้อรังถึงค่อยมาหาค่ะ
อ๋อแบบปวดมากและปวดบ่อย
เป็นมานานแล้วแบบตอนแรกอาจจะยังไม่รู้สึกมันแสดงอาการมันถึงรู้สึกปวดแสดงว่าเป็นมานานแล้วสะสมมานานแล้วถึงมาหาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อปวด อ๋อค่ะ
ใช่
อืมค่ะแล้วทีนี้หมอก็จะต้อง
ประมาณ
สมมติว่าเคสหนึ่งที่จะต้องรักษาเนี่ยถี่ๆเนี่ยควรจะต้องเป็น อย่างไรบ้าง
มีถ้าเป็นหนักๆเราอาจจะเป็นวันเว้นวันหรือว่า
อืม
ว่าอาทิตย์ละสองวัน
ค่ะ
หรือพอดีขึ้นแล้วเราก็เป็นอาทิตย์ละวันแล้วเราก็ค่อยดูตามระยะที่คนไข้หายปวดค่ะว่าแบบอีกกี่วันถึงจะปวดอีกครั้งนึง
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็จะได้วางแผนในการรักษาถูกอะค่ะ
ได้นะคะ อันนี้เราก็พูดถึงในส่วนของแพทย์แผนจีนเนาะในอนาคตข้างหน้าค่ะ ทุกท่านก็สามารถรอรอได้เลยว่าศูนย์บริการของเราเสร็จเมื่อไหร่เพราะว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ตั้งใจที่จะทำเพื่อชุมชนจริงๆนะคะ
เรา
แต่เราอยากให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐาน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้รับการรับรองอย่างถูกต้องนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เกิดความกังขานะคะ
ใช่
เวลาที่เปิดให้บริการประชาชน แต่เชื่อได้ว่า ทุกๆคนที่มาอยู่ที่ศูนย์บริการสุขภาพแห่งนี้ค่ะ ต้องเป็นหมอที่มีใบประกอบวิชาชีพอย่างแน่นอนทุกคนใช่ไหมคะหมอ
ใช่ค่ะต้องมีก่อนถึงจะรับเข้ามานะคะเขียนไว้เลยว่าต้องมีใบ
อ่า ถูกต้องใช่ ต้องมีใบรับรองวิชาชีพนะคะ
อ่า
ดังนั้นทุกคนก็จะได้สบายใจไปเปราะหนึ่งแล้วนะคะ สามารถตรวจสอบได้อย่างถูกต้องนะคะ ในเรื่องของเอ่อการที่เราจะรับบุคลากรที่เป็นหมอจริงๆเฉพาะทางไม่ว่าจะทั้งเป็นแพทย์แผนจีน
ใช่
แพทย์แผนไทยนะคะ หรือว่า
มีกายภาพด้วยนะคะ
กายภาพก็มีนะคะ ต้องอดใจรอกันสักหน่อยละกันสำหรับศูนย์บริการสุขภาพของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณหมออมมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ใครที่อยากจะมา ลองทดสอบแพทย์แผนจีนต้องอดใจรอสักครู่ในส่วนของแผนจีนนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่จะเปิดเริ่มแรกก่อนเลย เพราะว่าพร้อมที่สุด ลาทุกท่านไปก่อนแล้ว ลาคุณหมอออมด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ